มาครับผมแอมครับ
ครูเคนพาฟิตครับ
วันนี้เอาใจสวอีกแล้วครับ
อ่ากับ
เป็นสี่ท่าฝึกการทรงตัว balance สำหรับสวครับ
โอเค เดี๋ยวสาธิตท่าแรกให้ดูเลยดีกว่า
ครับ
เราจะถ่ายน้ำหนักไปด้านข้างนะครับ ซ้ายก่อนเลยนะครับ ให้แยกออกมานะครับ แล้วน้ำหนักนะครับ อยู่ที่ขาข้างซ้ายนะครับ ข้างนี้ว่างเปล่านะครับ แล้วค้างไว้ ห้า วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วถ่ายน้ำหนักก้าวเข้ามาชิดก่อนแล้วถ่ายน้ำหนักมาฝั่งนี้มั้งครับ
ครับ
ฮึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ค่อยๆก้าว
ใครที่ก้าวทรงตัวไม่ไหวนะ หาเก้าอี้จับแล้วก็ก้าวนะครับ
ใช่ครับ
ไป
ด้านข้างนะ โอเคฮึบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากลับมาชิดก่อนครับ แล้วก้าวออกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครั้งที่หนึ่งครับ กลับมาชิดก้าวออกไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากลับมาชิดครับ
เราจะสาธิตให้ดูสี่ครั้งนะครับ
ก้าวออกไป
สอง
สาม สี่ ห้าครั้งที่สอง เก้าครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าฮึบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครั้งที่สามแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทำช้าๆ ไม่ต้องรีบครับ เป็นการฝึก balance ครับสอง สาม สี่ ห้าโอเค
มาท่า
ท่าต่อไปครับ เราจะก้าวไปด้านหลังบ้าง ทีนี้เวลาเราก้าวเวลาเราก้าวไปด้านหลังนะครับ แค่เอาเท้าไปแตะ เอาปลายเท้านะครับ ไปแตะที่ด้านหลัง
ครับ
แล้วให้น้ำหนักนะครับ อยู่ตรงกลาง center เพื่อ balance ตัวเองท่านี้นะครับ จะฝึกในการที่แบบไม่ให้เราเซ เวลาที่เราแบบยืนหรือเราเดินก้าวนะครับ
หาที่เกาะหรือไม่ก็ขามันจะไม่ต่อกันขนาดนี้นะขาขาหลังมันจะออกไปด้านข้างนิดนึงนะจะช่วยการทรงตัวได้นะครับ
โอเค
ไป
มา เดี๋ยวเราจะทำให้ดูข้างละห้าวิเหมือนเดิม
ไป
นะครับก้าวไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากลับมาชิดก่อนครับก้าวแยกไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านับหนึ่งครับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านับสองครับ พยายามครับน้ำหนักนะครับ อยู่ตรงกลาง center
สามสี่
นะครับ
ห้า
เป็นการฝึก balance นะครับ
หนึ่งสอง
น้ำหนักจะไม่ทิ้งไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับสามแล้วนะครับก้าวไป
สองสาม
สี่ห้า
ไปสุดท้าย
ก้าวไปครับน้ำหนักอยู่ตรงกลาง center
สามสี่ห้า
โอเค เก่งมากครับ ต่อไปเป็นท่าที่สามครับ ท่านี้นะครับถ้าใครมีที่จับหรือมีเก้าอี้เกาะก็เกาะได้แต่ถ้าใครแบบอยากฝึก balance ก็สามารถกางแขนได้นะครับแล้วก็ยกขาขึ้นแบบนี้ครับ
ค้างไว้ข้างละห้าวินะ
ใช่ครับเป็นการฝึก balance ถ้าใครกางแขนไม่ได้ยัง balance ไม่แข็งแรงนะครับให้จับเก้าอี้หรือผนังนะครับแล้วก็ยกขาขึ้น
มันจะช่วยให้ฝ่าเท้าเราได้ออกแรงได้ทำงานนะครับช่วยในการแบบเดินแล้วแบบเกาะมากยิ่งขึ้นนะ
ใช่ครับ
มาไป
ไปครับขาข้างขวาก่อนนะ
ไป
ฮึบหนึ่ง
เกาะไว้แบบ
สองสามสี่ห้า
ลงน้ำหนักให้เต็มฝ่าเท้านะครับ
ไปครับหนึ่งสองสามสี่ห้านับหนึ่งครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าช้าช้าหนึ่งสองสามสี่ห้านับสองเซได้ไม่เป็นไรนะครับเราจะฝึก balance นะครับ
สาม
สี่ห้าการเซเป็นเรื่องปกติครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
สามนะครับ
มันเหมือนแบบเราเป็นการตั้งศูนย์นะครับ
สาม
สี่ห้าตั้งศูนย์ร่างกาย
สวนะครับที่อายุเยอะๆนะครับหรือไม่แข็งแรงแนะนำ
สองสาม
ให้หาที่เกาะนะ
ห้า
เพราะว่าถ้าล้มไปไม่คุ้ม
ใช่ครับท่าต่อไปท่านี้เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบเพราะว่ามันเป็นการฝึก balance ในการเดินเดินก้าวแต่ละก้าวต้องแม่นยำต้องไม่สะดุดต้องไม่ล้มนะครับ
เดินต่อต่อเท้านะอ่ะครูเคนสาธิต
ดูนะครับเราจะเดินก้าวเอาส้นมาต่อที่ปลายเท้านะครับในแต่ละก้าวแบบนี้ครับ
เป็นการฝึก balance นะครับ
นะครับฝึกแบบนี้
หาที่เกาะนะใครที่แบบไม่ไหวเนี่ยผมนึกว่าเป็นกำแพงก็ได้เอามือเกาะกำแพงไว้
นะครับเราจะเดินก้าวข้างหน้าก่อนแล้วกันเนาะ
ได้
ก้าวหน้าถอยหลังไอ้ก้าวหน้าแล้วก็หันหลังแล้วก็ไปด้านข้าง
ครับ
นะครับสี่มุมนะครับอ่ะขวาก่อนนะครับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าไปด้านหลังบ้างครับทุกคนดูด้านหลังดูมุมด้านหลังบ้างครับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคมาไปด้านข้างพี่แอมมายิงข้างโอเคครับไปด้านข้างบ้างนะทุกคนฮึบหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
ครับ
ไปครับหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครับทุกคนจะบอกว่าท่านี้นะครับไม่ต้องสลับมุมแบบเราก็ได้เวลาไปซ้อมเองเนี่ยคือพื้นที่เรามันจำกัดเนาะแต่เวลาเราไปซ้อมเองอะเราเดินไปเลยครับเดิน
balance มากกว่าห้าเก้าได้เลย
อ่าใช่ครับเดิน balance เดิน balance เดิน balance
ฝึกเดินฝึกเดิน
นะครับ
นี้นะฮะ
ใช่
โอเคครับก็เราสาธิตให้ดูน้อยๆนะ
อ่า
ทุกคนสามารถทำท่าละแปดครั้งสิบครั้งได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ให้ฝึกสามเซตนะครับทำบ่อยๆนะท่าพวกนี้มันจะฝึกเรื่องการทรงตัวนะครับแล้วก็มันไม่ได้ใช้ weight หรือน้ำหนักเยอะนะครับ
ใช่
แล้วจะทำให้สวเดินได้คล่องตัวมากขึ้นครับ
ใช่ครับโอเคอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่แอมและครูเคนพาฟิตจากเพจ
Health Me Fit ครับ
โอเคเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย